ฟาร์มชาแนลร่วมกับ ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ เสนอ ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ
ดินเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการสลายตัวทางกายภาพของหินและแร่ รวมถึงสารอินทรีย์ที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ ซึ่งดินจะมีลักษณะและคุณสมบัติต่างกันไปในที่ต่างๆตามสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศวัตถุต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตและระยะเวลาการสร้างตัวของดิน นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในการทำการเกษตร เพราะเป็นแหล่งรวมของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชจะอุดมอยู่ในดินตั้งแต่พืชเป็นเมล็ดหรือต้นกล้าจะหยั่งรากลงไปเพื่อหาอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิดนั้นความต้องการสารธาตุอาหารก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับดิน ดินเหนียวเป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศไม่ดีแต่สามารถอุ้มน้ำดูดยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชได้ดีเหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าวดินร่วนเป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีปานกลางจัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืชได้ทุกชนิดดินทรายเป็นดินที่มีอนุภาคขนาดทรายเป็นองค์ประกอบอยู่มากกว่า85%เนื้อดินเหมาะกับพืชไร่บางชนิดเช่นมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดเป็นต้น การดูแลสภาพของดินเบื้องต้นนั้นนับว่าไม่ยากนะครับแต่การที่เกษตรกรจะวัดคุณภาพของดินจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่าชุดตรวจสอบดินเพื่อวัดคุณภาพว่าดินขาดธาตุสารอาหารใดเพื่อเกษตรกรจะนำไปปรับปรุงดินเพื่อการเพาะปลูกอย่างเหมาะสมครับ วันนี้รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อขอความรู้เรื่องการตรวจสอบดินแบบวิเคราะห์เจาะลึกเพื่อท่านเกษตรกรเลยนะครับ ขอเชิญพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสาวนุช ถาวรพฤกษ์ภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เสาวนุชถาวรพฤกษ์ภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ดินที่เหมาะสมสำหรับทำการเกษตรนั้น จำเป็นจะต้องมีสมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีที่เหมาะสมต่อการปลูกพืช ทั้งนี้สมบัติทางกายภาพถือเป็นสมบัติ ของดินที่สำคัญมากกว่าสมบัติทางเคมี เนื่องมาจากว่าการปรับปรุงสมบัติทางกายภาพนั้นทำได้ยากกว่า และจำเป็นจะต้องมีการลงทุนและเสียค่าใช้จ่ายที่มากกว่า ดินทางการเกษตร ที่ดีจะมีความเหมาะสมแตกต่างกันระหว่างดินสำหรับการปลูกข้าวและดินสำหรับการปลูกพืชไร่ โดยดินที่เหมาะสำหรับการปลูกข้าวนั้น จำเป็นจะต้องมีสมบัติของดินในเรื่องของการอุ้มน้ำดินจะต้องมีความเหนียวอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ซึ่งแตกต่างจากดินที่ใช้ปลูกพืชไร่ อย่างเช่นปลูกข้าวโพดดินจะต้องการสมบัติทางกายภาพที่ระบายน้ำระบายอากาศดี ดินโปร่งร่วนซุย อันนี้คือสมบัติที่แตกต่างกันระหว่างดินที่เราเรียกว่าดินที่ดอนนะคะ แล้วก็ดินที่ลุ่มสำหรับการปลูกข้าว ส่วนสมบัติทางเคมีนั้นได้แก่สมดุลของธาตุอาหารพืช ที่ มีอยู่ในดินนะคะ โดยสมบัติต่างๆ ทั้งสมบัติทางกายภาพ และสมบัติในเรื่องของธาตุอาหารพืชนั้น จะเสื่อมลงได้ด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆ ส่วนหนึ่ง และเสื่อมลงจากการที่มนุษย์นั้นใช้ประโยชน์จากการทำการเกษตร การปรับปรุงบำรุงดินด้วยสารอินทรีย์ การใช้ปุ๋ยเคมีให้ลดลงนะคะ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้น จะเป็นการช่วยเพิ่ม ผลิตภาพของดิน รวมไปถึงความสามารถในการให้ผลผลิตของพืชได้ดีขึ้น โดยสารอินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์นั้นจะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นจำนวนหนึ่ง ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้ต่างก็จะแยกย้ายกันทำงาน โดยจุลินทรีย์บางส่วน ย่อยสลายเศษซากพืช ที่ส่วนที่เป็นทั้งซากพืชที่ตายแล้วและซากพืชที่ยังสดอยู่ ซึ่งก็จะมีหลายชนิด โดยจุลินทรีย์นั้นจะร่วมกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างของประเทศไทยเราโดยเฉพาะในเขตร้อนอย่างบ้านเราแต่ก็จะทำให้อินทรีย์วัตถุนั้นเสื่อมและหายลงไปได้อย่างรวดเร็ว ในการปรับปรุงบำรุงดินให้ดินนั้นมีผลิตภาพของดินเพิ่มขึ้น หรือมีการเสื่อมสภาพน้อยลงไปนั้น สามารถทำได้โดยการปรับปรุงโดยใช้ กิจกรรมหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น อาจจะทำการปลูกพืชปุ๋ยสด อย่างเช่นปอเทือง และมีการไถกลบ เท่ากับเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุส่วนหนึ่ง และมีการเพิ่ม ธาตุไนโตรเจนลงไปในดินนะคะ ซึ่งปอเทืองเนี่ยจะเป็นพืชที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงกลับไปสู่ในดินได้สำหรับการตรวจสอบสภาพของดินว่ามีความเหมาะสมเพียงพอแล้วหรือยัง สามารถทำได้โดยใช้วิธีการง่ายๆ โดยการใช้ชุดตรวจสอบ ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ชุดตรวจสอบอินทรีย์วัตถุในดิน สามารถทำการตรวจวัดอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดินได้ อีกชุดหนึ่งคือชุด ตรวจสอบ ความเป็นกรดด่างของดิน โดยจะแสดงออกเป็นแถบสี ดินที่มีความเป็นกรดเราสามารถปรับปรุงได้โดยการใส่ปูน ส่วนดินที่เป็นด่างนั้น เราสามารถทำการปรับปรุงได้โดยการเลือกใช้วัสดุปรับปรุงดิน นอกจากการที่เกษตรกรจะใช้ชุดตรวจสอบต่างๆด้วยตัวเองแล้ว เกษตรกรยังสามารถตรวจสอบดินของตัวเองอย่างง่ายด้วยการดูจากสีของดินนะคะ โดยถ้าดินมีสีคล้ำ และสัมผัสดินจับดินแล้วรู้สึกร่วนซุย แสดงว่าดินมีอินทรีย์วัตถุมาก แต่ถ้าสัมผัสดินหรือจับดินแล้วมีความร่วนซุยน้อย แสดงว่าดินมีอินทรีย์วัตถุน้อย จำเป็นจะต้องเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกษตรกรนั้นควรจะดูแลสภาพของดินตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอ สำหรับคำแนะนำ ในการปลูกพืชชนิดต่างๆ เกษตรกรสามารถสอบถามได้จาก สำนักงานพัฒนาที่ดินประจำจังหวัด รวมไปถึงอบต. กรมส่งเสริมการเกษตร และภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นหน่วยงานที่พร้อมให้คำแนะนำการปลูกพืชแก่เกษตรกร เมื่อท่านนำตัวอย่างดินมาวิเคราะห์สมบัติต่างๆกับเรา เราจะมีคำแนะนำในการปลูกพืชตามชนิดที่ท่านต้องการ ให้พร้อมกับไปด้วยค่ะ เกษตรกรท่านที่สนใจจะสั่งซื้อชุดตรวจสอบต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งสองวิทยาเขตค่ะ
ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ
จากช่วงที่แล้วเราได้รับความรู้จากการตรวจสอบดินจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสาวนุช ถาวรพฤกษ์ที่เป็นประโยชน์อย่างสูงกับเกษตรกรเลยนะครับ รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเราจะพาท่านมาเรียนรู้วิธีการปรับปรุงดินแบบเกษตรปลอดสารพิษกันต่อครับ เชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญเกษตรปลอดสารพิษ คุณมนตรีบุญจรัสประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษที่จะมาให้ความรู้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของดินที่มีปัญหา ดินที่เสื่อมโทรมดินที่ ขาดอินทรีย์วัตถุขาดความอุดมสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของดินที่เป็นกรดจัด ดินที่เป็นด่างจัด หรือดินเค็ม ดินต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยสร้างปัญหาจะสร้างปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกพืชก็จะแคะแกร็นไม่เจริญเติบโต ดินที่เป็นกรดจัด ดินที่เป็นด่างจัด ดินที่เค็มจัด ดินที่แน่นแข็งเป็นดานจัด นะครับ ดินต่างๆเหล่านี้ถ้าจะเพาะปลูกอะไรลงไป จะต้องทำการ ปรับปรุงแก้ไขให้ดีเสียก่อนนะครับ การที่ดินนั้นเสื่อมโทรมนะฮะส่วนหนึ่งนี่ก็มาจากพฤติกรรมการเพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นระยะเวลานาน เมื่อใช้ระยะเวลาเป็น ยาวนานมาก็จะทำให้ดินต่างๆเหล่านี้สะสมอมกรดไว้ในพื้นดินทำให้ดินนั้นมีความเปรี้ยวจัดกรดจัด พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตเห็นไหมครับ ข้าวหนึ่งเกวียน เงาะลองกองมังคุดมะม่วงลำไยออกไปเป็นตันๆผลผลิตมากมายก่ายกองที่ออกไปเป็นตันนั้น เขาเอาแร่ธาตุและทรัพยากรในดินออกไปด้วย แร่ธาตุและทรัพยากรนี่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับทรัพยากรนั้นใช้แล้วหมดไป แต่ท่านคืนอาหารกลับไปสู่ดิน คืนอาหารแร่ธาตุสำหรับพืชไปสู่ดินเป็นกิโล บางก็ใส่ลงไปเพียง50กิโลกรัม100กิโลกรัม ตรงนี้แหละครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์ ส่วนการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างพร่ำเพรื่อใช้แบบไม่คิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ปุ๋ยเคมีนั้นจะมีกรดสะสมอยู่เวลาเราใส่ลงไปในดินเพียวๆแล้วไม่มีการเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกร่วมไปด้วย อันนี้แหละครับดินนั้นจะกลายเป็นดินตายแน่นแข็งเป็นกรดจัด จากการที่สะสมกรดเคมีจากปุ๋ยหรืออาหารต่างๆที่เราโปรยโรยใส่ลงไปในดิน สภาวะเช่นนี้จะก่อให้เกิดดินเปรี้ยวนะครับหรือดินเป็นกรดจัด หรือบางคน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดินด่างจากการใช้กลุ่มวัสดุปูนอย่างพร่ำเพรื่อ การจะเติมปูนลงไปในแปลงเรือกสวนไร่นาต้องตรวจวัดกรดและด่างก่อนนะครับเราจะไปทำตามที่ฝรั่งหรือ คนในอดีตเขาบอกกันมาเนี่ยพฤติกรรมของเราเนี่ยเวลาขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วมักเติมปูนขาวก่อนนะครับปลูกพืชพรวนดินก็เติมปูนขาวก่อนแต่เราเติมปูนลงไปในสระน้ำที่ขุดใหม่เพื่อที่จะเลี้ยงปลา ปลาตัวเล็กๆพันปลาตัวเล็กๆเวลาปล่อยน้ำเข้าไปในบ่อบวกกับปูนขาวที่เป็น แคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับทำปฏิกิริยาทำให้น้ำนั้นเป็นด่าง น้ำเป็นด่างก็คือ pH มากกว่า 7 เป็น 8 เป็น 9 ปลาน้ำจืดอยู่ในห้วยหนองคลองบึงนั้นน้ำ pH จะต้อง 7 เวลาลูกปลาไปปล่อยในบ่อที่ขุดใหม่แล้วใส่ปูนขาว pH น้ำมันก็สูงกว่า 7 ปลามันก็ไม่โต ปลามันก็เครียดก็ต้องกลับไปหาร้านขายปูนเจ้าเดิม แล้วก็บอกมีฮอร์โมน มีวิตามิน มีโปรตีนบำรุงไหมปลาไม่โตเลย ที่ไม่โตเพราะเอาปลาไปไว้ในน้ำที่อาจจะเป็นด่างจากปูนขาว และปูนขาวไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าปูนไม่ดีนะครับ ปูนนั้นดีและมีประโยชน์แต่ท่านต้องตรวจวัดกรดด่างของดินเสียก่อน ถ้าดินเปรี้ยว pH ต่ำกว่า 7 จึงค่อยเติมปูน ปูนนั้นก็มีมากมายหลายชนิดนะครับ เป็นปูนมาน ปูนเปลือกหอยนะครับ อันนี้พูดถึงข้อเสียของการที่ดินมันเปรี้ยว ดินมันเป็นกรดนะฮะ ดินเป็นด่าง แล้วก็ดินขาดแคลนความอุดมสมบูรณ์ และก็ดินเค็ม เหตุของปัญหาดินเสื่อมโทรมดินเสียก็จะมีหลักๆที่ประเทศไทยเราเจอ ก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ
ฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ
จากข้อมูลของคุณมนตรีบุญจรัสประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อการเกษตรแบบปลอดสารพิษ และต่อไปในช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่ประสบความสำเร็จจากการปรับปรุงบำรุงดิน ในแนวทางแบบเกษตรปลอดสารพิษครับ ขอเชิญพบกับคุณธรรมธรหลิมรัตน์เกษตรกรจังหวัดสระบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธรรมธรหลิมรัตน์เป็นเกษตรกรคลื่นลูกใหม่จังหวัดสระบุรีนะครับ ทางทีมงานฟาร์มชาแนล ได้เข้ามาถ่ายทำรายการที่สวนพุทธรักษ์นะครับ สภาพดินที่นี่นะครับ แรกเริ่มเลยก็เป็นทุ่งหญ้าไม่ได้มีการปรับปรุงบำรุงดิน แล้วในช่วงปีแรกผมทำมะละกอประกันราคา ผมก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาตามสูตรของบริษัทที่เราไปประกันราคาเขา เรื่องการบำรุงดินก็เลยยังไม่ได้สนใจในตอนนั้น จนเข้าปีที่ 3 เริ่มเห็นว่า มะละกอเนี่ย ใช้แร่ธาตุจากดินไปเยอะมาก ดินจากเดิมที่เคยฟู นุ่มก็เริ่มแข็งนะครับ ผมก็เลยเริ่มศึกษาการปรับปรุงบำรุงดินตั้งแต่ปีที่ 4 มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็จะเน้นใช้จุลินทรีย์นะครับ กับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นหลัก แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีทางดิน จนเข้าปีสุดท้ายปีล่าสุดนะครับ ปีที่ 9 ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินแล้ว ก็จะเหลือแต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับ ตอนแรกเลยที่แปลงนี้เป็นทุ่งหญ้าทั้งหมดนะครับ เราเริ่มต้นจากมะละกออย่างเดียว ที่เป็นหลักก็คือประมาณ 5 ไร่ แล้วช่วงพอเข้าปีที่ 5 เริ่มเห็นว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็ มันผลกระทบมันหลายหลายด้านนะครับ ทั้งเรื่องราคาเรื่องการล้นตลาด ก็เลยเริ่มมาทำ เกษตรผสมผสานตั้งแต่ปีที่ 5 เป็นต้นมานะครับ พอดีผมจบ จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรที่ลาดกระบังนะครับ ก็เลยมีความสนใจด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็ได้อบรม กับทางกรมส่งเสริมการเกษตร จัดอบรมเกษตรกรขึ้นลูกใหม่ระดับประเทศขึ้นมา ผมก็เป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรี ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มมีเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน เครือข่ายน้ำหมัก เครือข่ายหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็จะมีได้ศึกษาความรู้จากผู้ที่มีความรู้ในแต่ละด้าน ผมก็เลยเอามาผสมผสานกันจนเป็นทุกวันนี้ครับ ใช้ดินเดียวกันได้ครับ แต่ว่าคือเราต้องรักษา ความสมดุลของดิน รักษา ทำให้ดินมีชีวิตนะครับ ไม่ให้ดินมันตาย ถ้าดินที่ดีดินมีชีวิตปลูกอะไรก็ได้ครับ แล้วเราก็ใช้หลักวิชาการเรื่องธาตุอาหาร เข้าไปผสมให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดครับ ชัดเจนเลยคือจากลูกน้องนะครับ เวลาเขาฉีดยาในช่วง 3 ปีแรกที่ว่าปลูกมะละกอแล้วใช้เคมีเนี่ย ลูกน้องก็มีอาการป่วย พอหลังจากที่เริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็นปลอดสารเป็นอินทรีย์แล้วก็ลูกน้องสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของลูกน้องเนี่ยดีขึ้นมาก เวลาบอกให้เขาไปฉีดยาเขาก็พร้อมเต็มที่ เพราะเขาก็ไม่กลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากยาครับ สมัยนี้เทคโนโลยีมีเยอะนะครับ แหล่งศึกษาหาข้อมูลก็มีเยอะ ปราชญ์ชาวบ้านก็มีเยอะ การที่จะเข้ามาทำเป็น เกษตรสมัยใหม่หรือคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำเกษตรก็เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเยอะมาก แค่เรา ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วเพราะแหล่งข้อมูลมีเยอะมาก ให้เราก็ ศึกษาแล้วก็ลงมือทำได้เลย ปัญหาของการทำเกษตรสมัยใหม่ ก็อยู่ที่ ตลาดนะครับ ถ้าเรารวมกลุ่มกันได้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องล้นตลาด ก็จะแชร์กัน บ้านนี้ทำปุ๋ย บ้านนี้ ปลูกผัก ก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาก็แชร์กันได้ทุกเรื่องครับ ได้แรงบันดาลใจจาก สวนล้อมศิรินนะครับ อยู่อำเภอเมืองตำบลหนองโน ของคุณพ่อบุญลือเต้าแก้ว ท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผมก็ได้เข้าไปศึกษา แล้วเห็นว่าสภาพแวดล้อมภายในดีมาก อากาศก็ดี สุขภาพจิตของคนในบ้านก็ดีไปหมด แล้วผลผลิตของเขารสชาติก็อร่อยอร่อยกว่าที่ฉีดยานะครับ ถึงความสวยมันจะสู้ไม่ได้ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยกว่า เราทำแล้วเราก็ได้สุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดีไปด้วย ผลผลิต เกษตรอินทรีย์ ถ้าเป็นปริมาณเนี่ย จะน้อยกว่าเกษตรเคมีนะครับ แต่เรื่องคุณภาพดีกว่าอย่างชัดเจน เกษตรเคมีผลผลิต อย่างถ้าเป็นมะละกอเนี่ย หวานหวานแหลม แต่ขาดความกลมกล่อม เหมือนมันไม่สมดุลนะครับหวานๆก็พูดปี๊ดปี๊ดปาดไปเลยรสชาติมันก็จะแหลมไปทางใดทางหนึ่งแต่พอเริ่มมาเป็นอินทรีย์ มันก็จะกลมกล่อมขึ้นมีความหอมนวลหอมหวานมากขึ้นมากมีกลิ่นมีรสที่มันพอดีกันครับ ต้นทุน หลังจากที่ลดการใช้เคมีเลิกใช้เคมีไปต้นทุนต่ำมากครับ ต่างกันเท่าตัวได้ ผลกำไรก็ต้องมากขึ้นไปด้วยถึงแม้ว่าปริมาณการขายเนี่ยปริมาณผลผลิตมันจะลดน้อยลงแต่ต่อหน่วยหนึ่งเนี่ย เราทำราคาได้ดีกว่าครับ มีทั้งหมด72ไร่ครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับ ด้านหลังผมนี่จะเป็นโซนเกษตรผสมผสานมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ10ไร่ ก็จะมีผักมีผลไม้ มีนาข้าว ครับส่วนฝั่ง ทางซ้ายมือนี่จะเป็นโซนพืชไร่แล้วก็เป็นฟาร์มข้างบนจะเป็นวัวนมครับ เนื่องจากว่าที่ตรงนี้จะต้องทำเป็นพืชไร่เพราะว่าหน้าดินมีน้อย ที่มันจะเป็นที่ลาดเอียงลงมาหน้าดินจะไหลลงมาข้างล่างหมดการจะปลูกพืชสวนนี่จะค่อนข้างยาก ต้นมันจะล้มก็เลยต้องจัดสรรที่ดินตามลักษณะ ธรรมชาติของธรรมชาติเดิมของเขาครับ ทางด้านนี้ก็เป็นสวนผสมครับ มีกล้วยมีมะละกอ แก้วมังกร แล้วก็แปลงผัก ด้านนี้ ถ้าเราได้ความรู้อะไรใหม่ๆมาหรือได้พันไม้อะไรใหม่ๆมาเราก็จะมาลงไว้ทางด้านนี้เพื่อเป็นจุดทดลองครับ ก่อนที่จะขยายแปลงออกไปในแปลงใหญ่ต่อไปครับ
นับว่าไม่ยากเลยนะครับกับการปรับปรุงบำรุงดินแบบเกษตรปลอดสารพิษที่มีประโยชน์ต่อผลผลิต ดินที่ดีนับว่าเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของเกษตรกรเลยนะครับเพียงท่านเกษตรกรดูแลดินอย่างเหมาะสมต่อการเพาะปลูก สังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวและดัดแปลงมาใช้กับการเกษตรของตนเพียงเท่านี้พืชผลก็จะเจริญงอกงามแข็งแรงต่อโรคและแมลงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีหรือฮอร์โมนสังเคราะห์ให้ได้ผลผลิตที่ปลอดสารพิษ และสิ่งที่จะตามมาก็คือต้นทุนที่ลดลงกำไรที่มากขึ้นเป็นความสุขบนคุณภาพชีวิตที่ดีของท่านเกษตรกรและเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เป็นฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษ สิ่งที่เราได้นำเสนอในวันนี้เป็นเพียงที่มาของปัญหาและแนวทางแก้ไขเพียงเท่านั้นนะครับท่านเกษตรกรอย่าพลาดตอนต่อไป รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษจะพาไปเจาะลึกด้วยการลงมือทำของจริงโปรดติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ ในวันนี้รายการฟาร์มเกษตรปลอดสารพิษได้หมดเวลาลงแล้วโปรดติดตามรับชมเราได้ในช่องสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Farm Channel หรือบนสื่อออนไลน์ Facebook/farmchannel.com สวัสดีครับ